สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิรญาเล็กสุด ชื่อเล่นชื่อลูกแพรป หกทับหนึ่ง เลขที่ สามสิบสอง ค่ะ วันนี้หนูจะมาเล่าประวัติบุคคลที่หนูชื่นชอบกันค่ะ บุคคลที่หนูชื่นชอบคือ ออนอุมาสิทธิรักษ์ค่ะ ออนอุมาสิทธิรักษ์เป็นนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย เล่นตำแหน่งบอลหัวเสาค่ะ สำหรับประวัติของออนอุมาสิทธิรักษ์นะคะ เกิดเมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ที่อำเภอเคียนซา จังหวัดสุราษฎร์ธานี ปัจจุบันอายุ สามสิบห้า ปี ออนอุมาสิทธิรักษ์มีชื่อเล่นว่าออน ออนอุมาสิทธิรักษ์ติดทีมชาติชุดใหญ่เมื่อปี สองพันหก เล่นวอลเลย์บอลมาแล้วร่วม สิบห้า ปี สำหรับประวัติการศึกษาของออนอุมาสิทธิรักษ์นะคะ จบการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิต ปัจจุบันกำลังศึกษาระดับปริญญาโท คณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง ขอขอบคุณพี่ครูวินัยอิ่นคำ ที่สอนภาษาไทยป หก ในยุคโควิด ได้อย่างสนุกสนานและทันสมัยค่ะ ขอบคุณค่ะ